สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายวิชาภาษาไทยกับครูเปรี้ยวนะจ๊ะโอเค ในคลิปนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องคุณค่าในงานประพันธ์เนาะเราจะมาดูกันว่าเอ๊ะเวลาที่เขาจะตัดสินวรรณคดีหรือวรรณกรรมหนึ่งเรื่องเนี่ยเขาจะมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างในการตัดสินคุณค่าของมันจะตัดสินว่ามันดีไม่ดีเนี่ยอย่างไรนะจ๊ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณค่างานประพันธ์ว่าตัดสินวรรณคดีหนึ่งเรื่องว่าปังไม่ปังเนี่ยเราดูจากอะไรได้บ้างเนาะทีนี้คุณค่าในด้านแรกก็คืออะไรคุณค่าในด้านวรรณศิลป์ก็คืออะไรการใช้ภาษาเนี่ยงดงามหรือไม่งดงามงดงามไม่งดงามเนี่ยดูอย่างไร ก็คือไงใช้ภาษาไพเราะหรือไม่นะจ๊ะ อ่ะทีนี้ คุณค่าทางวรรณศิลป์เนี่ยมันมีกี่ระดับกันแน่มันมีอยู่สามระดับแบ่งออกเป็นสามระดับย่อยๆคืออะไรระดับเสียงก็คือเล็กสุดเลยดูซิว่าเสียงในนั้นมันเพราะไหมต่อมาคืออะไรระดับคำใช้คำเล่นคำได้เกิดความหมายความไพเราะลึกซึ้งกินใจหรือไม่อย่างไรต่อมาก็ระดับความนั่นเองนะจ๊ะแต่สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะพาไปดูในเรื่องของวรรณศิลป์ในระดับเสียงเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญเลย อ่าทีนี้วรรณศิลป์ในระดับเสียงเนี่ยมันแบ่งออกหรือพิจารณาในเสียงอะไรได้บ้างก็คือเสียงในภาษาไทยนั่นแหละในภาษาไทยมีเสียงอะไรเสียงพยัญชนะเสียงสระเสียงวรรณยุกต์ก็คือทำไมเราก็ดูการเล่นเสียงหรือการสร้างสัมผัสจากเสียงเหล่านี้ว่ามันสัมผัสยังไงก็คือทำไมเสียงพยัญชนะเนี่ยเขาใช้เสียงพยัญชนะตัวเดียวหมดเลยไหมในวรรคนั้น เสียง สระก็คืออะไรสัมผัสสระหรืออีกชื่อหนึ่งคือสัมผัสอะไรสัมผัส อะไรสัมผัสในสัมผัสในเนี้ยก็คืออะไรในวรรคนะทีนี้ต่อมาคือการเล่นเสียงวรรณยุกต์ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีวรรณยุกต์ใช่ไหมมันไล่ระดับเสียงได้บางทีเสียงวรรณยุกต์ก็เอามาเล่นเสียงให้เกิดความไพเราะได้ทีนี้แต่ละประเด็นเนี่ยมันมีตัวอย่างยังไงบ้างข้างคลองสองฝั่งเฟื้อยเฟือยแขมอ่ะสังเกตเห็นไหมเขาเล่นเสียงพยัญชนะตรงไหนฝั่งเฟื้อยเฟือยแขมอ่ะเสียงฟอเฟอเฟออ่ะ คาแฝกแทรกเสียดแซมซับซ้อนอ่ะมีเสียงอะไรขึ้นมาอีกเสียงซอ อ่ะเล่นเสียงซอแล้วเมื่อกี้เล่นเสียงอะไรนะ เสียงฟอฟันฟอฝาฟอฟันนะจ๊ะอ่ะ ทีนี้ต่อมาบรรทัดนี้ก็คือเสียงซออ่ะต่อไปในพุ่มกลุ่มกาแกมกอย่าระยะแฮคือเสียงอะไรเสียงกอ อ่ะเห็นไหมเล่นเสียงพยัญชนะทำให้เวลาอ่านมันรู้สึกมันไพเราะมากขึ้นเนาะอ่ะวรรคสุดท้ายนกหกวกเวียนว่อนเห็นไหมเสียงอะไร เสียง วอวิ่งเต้นเพ่นโผนเสียง อ่ะผออ่ะทีนี้ต่อมาเล่นเสียงสระหรือสร้างสัมผัสในสัมผัสในไหนนะสัมผัสในวรรคนะทีนี้ในแต่ละวรรคเนี่ยก็สามารถสร้างสัมผัสในขึ้นมาได้เช่นอย่างไรวันที่ยี่สิบห้าชะตาร้าย เห็นไหมมันมีสัมผัสเสียงสัมผัสสระตรงไหนวันที่ยี่สิบห้า ที่กับยี่สัมผัสกันอ่ะ ห้าชะตาร้ายอ่ะเห็นไหมสัมผัสกันอีกแล้วอันนี้เขาเรียกสัมผัสในคืออยู่ในวรรคเดียวกันแม่ทุรนทุรายตายปลายตีสี่อ่ะทุรายตายปลายเห็นไหมเล่นเสียงสัมผัสสระกันข้างในวรรค อ่ะหรืออีกวรรคหนึ่ง ยังดีที่ลูกได้ทันบวช มีคำว่าอะไร ดีกับที่ลูกได้ทันบวชหาไม่แม่คงชวดชมสวรรค์อ่ะมีแค่คำว่าดีกับที่เนาะอันนี้คือลักษณะของสัมผัสในเนาะคือสัมผัสในวรรคนะจ๊ะอ่ะทีนี้ต่อมาเล่นเสียงวรรณยุกต์ไล่เสียงยังไงเช่นยกตัวอย่างกุ้งฝอยชักฝูงกรีดฟองฟ้องฝอยอ่ะเห็นไหมเขาเล่นเสียงวรรณยุกต์ตรงไหนฟองฟ้อง ฟองกับฟ้องไล่เสียงวรรณยุกต์ไปทำให้เวลาเราอ่านรู้สึกมันว่าเพราะมากขึ้นเนาะอ่ะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งบัวบึงตุมตุ่มตุ้มกลางตมเห็นไหมเขาเล่นคำว่าอะไร ตุมตุ่มตุ้มกลางตม นักเรียนทีนี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมว่าเวลาเขาเล่นเสียงวรรณยุกต์เนี่ยเสียงอื่นๆรูปคำอื่นเหมือนกันไหมเหมือนกันหมดเลยคืออะไรเห็นไหมเขาเขาใช้เสียงพยัญชนะต้นตอเหมือนกันสระเหมือนกันมอม้าเหมือนกันแต่ต่างกันที่เสียงวรรณยุกต์เท่านั้นนะในการไล่เสียงวรรณยุกต์ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดฝึกคิดฝึกทำกันหน่อยคำประพันธ์ต่อไปนี้เนี่ยมีการเล่นเสียงอะไรบ้างทีนี้ใครดูมาถึงตรงนี้นะกด pause ไว้ก่อนนะจ๊ะอย่าจ้อจี้อย่าโกหกครูนะจ๊ะลองฝึกทำด้วยตัวเองสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยกดเฉลยดูนะจ๊ะอ่ะทีนี้ไปดูกันว่าเขามีการเล่นเสียงอะไรบ้างดูน้ำวิ่งกลิ้งเชี่ยวเป็นเกลียวกรอก เห็นอะไรไหมคำว่า วิ่งกับ กลิ้งตรงนี้สัมผัสอะไรสัมผัสใน สัมผัสในใช่ไหมสัมผัสในคือเสียงอะไรเสียง สระอ่ะครูเขียนคำว่าสระเฉยๆนะ เชี่ยวเป็นเกลียวกรอกเห็นคำว่าเชี่ยวกับเกลียวไหมก็สัมผัส ในเหมือนกันอ่ะทีนี้เจอคำว่าอะไร เกลียวกรอก อันเนี้ย เกลียวกรอกเนี้ย เล่นเสียงอะไรเสียง อ่ะเปลี่ยนสีปากกาหน่อยเสียงพยัญชนะ เห็นไหมเขาใช้เสียงพยัญชนะควบกอลอเหมือนกันเลย อ่ะ กลับกระชอกฉาดฉัดฉวัดเฉวียนอุ้ยอันนี้ชัดมากทำไมเอาชอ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 ก่อน กระชอกฉาดฉัดฉวัดเฉวียนเนี่ยคืออะไรเสียงอะไรจ๊ะเสียงพยัญชนะนะ อ่ะทีนี้ ฉัดกับชวัดเนี่ยเสียงอะไรเสียงสระนะสัมผัสในบ้างพลุ้งพลุ้งวุ้งวงเหมือนกงเกวียน พลุ้งวุ้งอ่ะสัมผัสใน อ่ะเขียนคำว่าในนะ เหมือนวงกับ กงกับกงก็สัมผัสในเหมือนกันมีสัมผัสพยัญชนะไหมมี ตรงวุ้งกับวงไงทีนี้ดูอันสุดท้ายดูเวียนเวียนคว้างคว้างเป็นหว่างวนมีสัมผัสอะไรอยู่สัมผัส ในไงคว้างกับวาง อ่ะทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่ง ทั้งกบเขียดเกลียดกรีดจิ้งหรีดเรื่อยพระพายเฉื่อยฉิวฉิวว่าหวิวหวามเห็นไหมเขียด กับเกลียดเนี่ย ทำไมสัมผัสใน อ่ะพระพายเฉื่อยฉิวฉิวว่าหวิวหวาม อ่ะฉิวกับหวิวสัมผัสในอีกแล้ววังเวงจิตคิดคะนึงประพึงความจิตกับคิดสัมผัสในอีกแล้วเมื่อถึงยามยังอุดมโสมนัสโอเคทีนี้เรามาดูกันในแบบฝึกหัดดูซิข้อแรกศิลปะการประพันธ์ตามข้อใดไม่ปรากฏในคำประพันธ์ต่อไปนี้ เสียงซออ๋ออออ้อเอื่อยเพลงดูวรรคแรกเห็นไหม ซอกับอ๋อเนี่ยสัมผัสในกันไหมสัมผัส ในแล้วมีคำว่าอะไรอีกไล่อ๋ออ๋ออ้อเนี่ย อ๋ออ๋ออ้อเป็นเล่นเสียงอะไรเล่นเสียง วรรณยุกต์นะจ๊ะอ่ะ จับปีเตรงเต่งเต่งเต่งต้องเตรงเต่งเต่งเต่งต้องเนี่ยอ่ะเห็นไหมตรงคำว่าอะไร เห็นไหมตรงคำว่า เต่งเต่งต้องเนี่ย เล่นเสียงอะไรเหมือนกันเล่นเสียง วรรณยุกต์นะจ๊ะอ่ะต่อมา ขลุ่ยตรุยตรุยตุ้ยเหน่งเหน่งเหน่ง ระนาดแห่เห็นไหมเขาเล่นเสียงวรรณยุกต์ไหมเล่นตรงนี้เลย อ่ะเล่นเสียงวรรณยุกต์ปึ๊บอีกจุดหนึ่ง อ่ะคล้องคล้องหน่องหนองน่องน้องพรึงพรึงตะโพนก็เล่นเสียงอะไรเหมือนกันอีกเสียงวรรณยุกต์อ่ะตรงนี้ก็ วรรณยุกต์ เอาล่ะทีนี้ มาดูซิการเล่นคำมีไหมเล่นคำคืออะไรอ่ะดูข้ามไปก่อนคำเอกคำโทอ่ะคำเอกคำโทเนี่ยพบในกรณีคำประพันธ์ประเภทไหนคำประพันธ์ประเภทโครงก็คืออะไรเอกเจ็ดโทสี่ซึ่งอันนี้เป็นโครงใช่ไหมใช่ก็มีการบังคับเอกโทอยู่เหมือนกันบังคับเอกโทตรงไหนอ่ะ ดูซิ หาคำเอกอ่ะครูใช้สีเขียวนะเอก ตรงนี้ ตรงไหนอีกตรงปีตรงเต่งตรงตรุย ตรงเหน่งตรงหน่องตรง พรึ้งครบเจ็ดไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะโท โทใช้สีม่วงอ่ะ อ้อ ต้อง น้องแล้วก็พรึ้ง อ่ะเอกเจ็ดโทสี่ตรงเนี้ยมีทีนี้ช้อยต่อมาคืออะไรสัมผัสพยัญชนะมีไหมดูซิสัมผัสพยัญชนะมีไหมอ่ะตรงไหนเต่งต้องไงเสียงต่อต่ออ่ะมีสัมผัสสระภายในวรรคมีไหมนี่ไงสัมผัสในซอกับอ๋อมีและเล่นเสียงวรรณยุกต์มีไหมมีคำตอบคืออันไหนไม่ปรากฏคือการเล่นคำนั่นเองทีนี้ไปดูข้อต่อมาข้อใดไม่มีสัมผัสพยัญชนะคือเล่นเสียงพยัญชนะเข้ากลุ่มรุมรอบทั้งกายรุมกับรอบมีเสียงพยัญชนะไหมมี ฉุดลากวุ่นวายตีต้อนวุ่นกับวายได้ไหมได้ตีกับต้อนได้ไหมได้อดใจไม่ได้ต่อกรเอ๊ะ มีไหมไม่มีอทดไว้ก่อน เอาให้ชัวร์ รานรอนสับประยุทธ์ชิงชัย มีตรงไหนรานกับรอนไง แล้วก็ไหนชิงกับชัย แต่ประหารผลานชีพจนอ่อนอกมีตรงไหนมีตรงอ่อนกับอกฉะนั้นข้อที่ไม่มีคือข้อ สองนะจ๊ะ อ่ะอีกข้อหนึ่งใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถามไม่ต้องข้อไหนข้อนี้แหละจ้ะกรายกรกุมกฤษฤทธิไกรมาทรงรถแก้ววิสุทธิ์ใสพออุทัยเรืองรองสองสีพรั่งพร้อมพหลมนตรีคลายคลี่รีผลญาตาศิลปะการประพันธ์ตามข้อใดปรากฏในคำประพันธ์ข้างต้นมีเล่นคำเล่นสัมผัสเล่นจังหวะใช้สัญลักษณ์ใช้คำพ้องรูปอ่ะทีนี้ดูซิมีอะไรที่เด่นๆเลยกายกรกุมกิจฤทธิไกรเห็นไหม กาย กริด ไกรสัมผัสพยัญชนะไหมสัมผัสพยัญชนะมีอะไรอีกกรกุมอ่ะได้ต่อมามาทรงรถแก้ววิสุทธิ์ใสอันนี้ไม่มีอะไรพออุทัยเรืองรองเห็นไหมเรืองกับรอง อ่ะสัมผัสเสียงพยัญชนะและ สัมผัสหรือเล่น พยัญชนะ พรั่งพร้อมพรั่งพร้อมก็สัมผัสไหมสัมผัสพหลมนตรีคลายคลี่อ่ะเห็นไหมก็เป็นทำไมสัมผัสพยัญชนะหรือเล่นเสียงพยัญชนะฉะนั้นตอบข้อไหนเลยตอบข้อสองนะจ๊ะอ่ะโอเคนะจ๊ะก็จบประเด็นเกี่ยวกับวรรณศิลป์ในระดับเสียงแล้วนะจ๊ะถ้านักเรียนคนไหนรู้สึกว่าครูเปรี้ยวอธิบายตรงไหนไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้นะจ๊ะและเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเด้อบ๊ายบายจ้า